สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับผม โอ้ย เมื่อยพี่น้อง หาแนวกินข้าวก่อน บ่เห็น
ย่างไปข้างหลัง ย่างไปดู
บรรยากาศ สวัสดีครับ ไผเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์บ่าวนอนนาเด้อครับผม หาแนวกินก่อนพี่น้อง หิวข้าว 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 บรรยากาศ บรรยากาศรอบๆ รถแคทมี่ครับ แคทมี่มาแล้ว สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณนางน้อย สาวผู้ไทย สวัสดีครับ หาแนวกินข้าวก่อน สวัสดีคนดู 200 คนมาแล้ว เมื่อยบ่อยว่าสู้ๆ เมื่อยครับ ทันได้กินข้าวอยู่ เดี๋ยวหากินก่อน โอ้ แนวกินมื้อนี้ ข้าวมันไก่ตั๊วมื้อนี้
บ่ เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวตั๊ว
มีหมวกเท่เลยวะ
เจ้าอย่ามาใกล้ข่อยเด้อ ใกล้ข่อยเจ้าตำข่อยเด้
ฮะ ฮะ
ข่อยเห็นว่าข่อยเฮ็ดหยังเจ้าตำข่อยเด้นี่
แม่นบ่ สวัสดีครับ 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 พักเบรกก่อน บ่ลงเที่ย
หาเขา หาเขา โอ้ย หาเขา หาเขาค่ะ
อยู่แต่ในห้อง อยู่แต่ในห้อง ทีมงานครับพี่น้อง ทีมงาน เต็มครัวอยู่ สวัสดีครับ อากาศดีแท้เนาะจ้า บ่าวนอนนา ฝนตก กะครึ้มอยู่ครับ ครึ้มบ่ฮ้อนครับ ปูสาดถ่าเด้อ นี่ครับ เมานี่ครับ ปลาหมึกครับ ปลาหมึกย่าง เมาปลาหมึกย่าง สวัสดีครับ เพิ่นกำลังเฮ็ดแนวกินอยู่ครับผม ปูสาดรอแล้วเด้อจ้า สุดยอดครับ สุดยอดครับ สวัสดีคุณแม่กัญญาวีด้วยนะครับ สวัสดีครับ กะตอนนี้กะบ่าวผู้ไทยก็ได้มาตั้งกล้องแล้วนะครับผม สวัสดีบ่าวนอนนาจ้า ลืมถ่ายบรรยากาศก่อนที่ให้เบิ่งแหน่เด้อจ้า ครับผม เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งเนาะครับเนาะ รออนุมัติครับ ใจเย็นนิดนึงเด้อครับ ตั้งแต่มื้อเช้านี้ครับ 1,000 คนบ่ลงจักเทื่อหรอกครับพี่น้อง กะเดี๋ยวไหน เดี๋ยวไปเบิ่ง นี่เพิ่นกำลังตั้งกล้อง เนี่ยบ่าวผู้ไทยกำลังตั้ง แวบๆ เห็นแวบๆ นะ เห็นบ่ ให้เบิ่งแวบๆ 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 เบิ่งแวบๆ ย่างเบิ่งบรรยากาศรอบๆ เนาะครับ สวัสดีครับ อวบแท้ แม่นบ่ครับ <laughs> บ่าวนอนนาครับ อวบ เตรียมจวดมื้อแลง แม่นครับ กะตอนนี้ก็หมื่นแตกแล้วเด้อครับผม หมื่นแตกแล้ว นี่ก็กำลังเตรียมนะครับ ด้านหลังก็ เนี่ยบรรยากาศด้านหลัง เตรียมจวดมื้อแลง ฮอดหมื่นยังน้อยจะถึงแล้วครับผม หมื่นแตกตั้งแต่เที่ยงแล้วมั้งครับ ตั้งแต่เที่ยงแล้วมั้งครับ อนุมัติก็บ่ได้ออกมาเบิ่งครับ อยู่แต่ในหน้าห้องอนุมัติ เจอกันหน้าฮ้านจ้า ยาวๆ ครับมื้อแลง บ่ได้ซ้อมติบ่าวนอนนา ซ้อมอยู่ครับ ตอนนี้กำลังลงมาเตรียมซ้อมกันเนาะครับเนาะ กับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์บ่าวนอนนาด้วยครับผม มื้อนี้กะแคทมี่ก็มาแล้ว แคทมี่เตรียมขึ้นเวทีนะครับเนาะ เข้าห้องเย็นก่อนครับพี่น้อง บ่ไหวฮ้อน บ่ไหวฮ้อน สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับผม ก็นั่งแพ็คของอยู่ในห้องอนุมัติ ตุ้ยว่าสิลงมาอยู่เนาะ ตุ้ยลงมาบ่นี่ตุ้ย บ่าวบวมขึ้นหรือเปล่าครับ อุ้ย แม่นอยู่บ่ครับ บ่ได้บวมนี่ครับ กินปลาหมึกให้แทนข้าวจักหน่อย กินข้าว จั่งขึ้นไปกินข้าวครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวนอนนาแหน่เด้อครับผม เพราะว่าเพิ่นยังสิได้เห็นนำเนาะครับเนาะ ก็พูดถึงเรื่องการเข้ามาซื้อตั๋วเนาะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็มีคนแอดเข้ามาหาบ่าวนอนนา แล้วก็มาถามบ่าวนอนนาหลายคนนะครับว่าซื้อทันบ่ รูปหล่อขึ้นเยอะ เยอะเลย โอ้ย ขอบคุณครับ คุณมุทิตา <laughs> บอกไป ผู้ที่เข้ามาซื้อตั๋วนะครับ ผู้ที่เข้ามาซื้อตั๋วก็เข้ามาซื้อได้เด้อครับผม เข้ามาซื้อได้ แล้วก็ผู้ใดที่ซื้อแล้วนะครับ ผู้ใดที่ซื้อแล้วก็โอนสลิปแล้วเนี่ย โอนเข้ามานี่พี่น้อง ก็สิได้ลิงก์เนาะครับผม ผู้ใดโอนเข้ามาส่งสลิปแล้วก็สิได้ลิงก์ พอได้ลิงก์ไปปุ๊บเนี่ย ก็เฮาก็กดส่งคำขอ คำขอเข้ากลุ่มเนาะครับผม คำขอเข้ากลุ่ม พอกดแล้วก็รอทางแอดมินอนุมัติเนาะครับ รอทางแอดมินอนุมัติ เฮาก็สามารถเข้าร่วมกลุ่มได้เนาะครับ บาดนี้ก็บ่ต้องไปแตะต้องหยังเนาะครับเนาะ ก็ถ่าจวดอย่างเดียวมื้อแลงครับ เพราะว่าตอนนี้ก็หาลางเทื่อเนี่ยก็คือปูสาดรอแล้วเด้อจ้าครับผม จวดๆ มื้อแลง แม่นครับ จวดๆ มื้อแลง สวัสดี สวัสดีคุณชนนิชานะครับผม ก็คือเกิดกรณีที่ว่ามันเด้งออกไหมครับ มันเด้งออก บางคนที่ซื้อตั๋วเข้ามาแล้วมันเด้งออกไป แล้วก็ต้องอนุมัติเข้าใหม่เนาะครับเนาะ มันเฮ็ดให้เสียเวลา มื้อนี้มันก็เป็นมื้อไลฟ์แล้วเนาะครับ ย้านบ่ได้เข้าเบิ่งอะเนาะครับผม ดีใจด้วยนะ รออยู่ค่ะ ครับผม ตอนนี้ก็หมื่นแตกแล้วครับ สวัสดีครับ คุณยายาหญิง สวัสดีครับ มื้อนี้ได้แสดงนำเขาบ่ <laughs> ก็ยังบ่ฮู้ครับ ตอนนี้ก็ยังยากอยู่เนาะครับ ตุ้ยเฮาก็ลงมาได้ครับ เมื่อกี้นี่ ตุ้ยเฮาก็ลงมาได้ เดี๋ยวตุ้ยว่าสิเข้ามานั่งเล่นอยู่ มื้อนี้ก็เห็นน้องเคสเนาะครับ พูดถึงอาการน้องเคสก็รู้สึกว่าสิดีขึ้นละ เคสว่าดีขึ้นแล้ว เพราะว่าเหลือแต่เจ็บคอนิดหน่อยครับ เหลือแต่เจ็บคอนิดหน่อย รอชมคืนนี้จ้า คุณลุงรัตน์ สวัสดี ขอบคุณครับ รอเบิ่งเลยครับผม แล้วก็มื้อนี้ก็รู้สึกว่าสิมีโชว์พิเศษนะครับ อีกแล้วคือเก่า อ้าว แพรวพราวไลฟ์สดด้วย โอ้ ครับผม บอสเพิ่นไลฟ์สดขายตั๋วยาวตั๋วตอนสุดท้ายนะครับ อันนี้บ่าวนอนนาก็คือว่างๆ ครับ ก็เลยพักเบรกนำครับ กินข้าวนำ บ่ทันกินข้าวอยู่ <laughs> ก็เลยถือโอกาสไลฟ์สู่พี่สู่น้องเบิ่ง บอสไลฟ์ เดี๋ยวก็ บอสก็น่าสิไลฟ์ครับ เพราะว่าเห็นแจ้งเข้ามาในไลน์กลุ่มนะครับ ว่าเป็นไลฟ์รอบท้าย ก็จั่งใดก็ผู้ใดสิออกไปเบิ่งบอสก็ได้เด้อครับผม ออกไปเบิ่งบอสก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวบอสถ่ายมันบรรยากาศมาให้เบิ่ง เพราะว่าบ่าวนอนนาก็บ่ได้ไลฟ์โดนเนาะครับเนาะ ก็มาพูดคุยกับพี่น้องซื่อๆ คิดฮอดคิดถึง แล้วก็เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะครับเนาะ บรรยากาศให้เบิ่ง แล้วก็ผู้ใดบ่ทันได้เข้าอนุมัติ เดี๋ยวบ่าวนอนนาก็สิเข้าไปอนุมัติให้เนาะครับเนาะ จั่งใดก็หลังรูดๆ ออกแล้ว สงสัยสิไปเบิ่งบอส เอาจั่งใดพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวนอนนาก็ขออนุมัติผู้ใดที่เข้ามาก็กินด้วย กินข้าวด้วยนะคะ เป็นห่วง ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ ครับ ผู้ใดที่เป็นห่วงเนาะครับเนาะ รอเข้ากลุ่มอยู่จ้า ครับผม เดี๋ยวเข้าไปอนุมัติเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็คนอนุมัติก็หลายอยู่ เหลือหลายอยู่ครับ อนุมัติบ่ลงจักเทื่อนะครับตอนนี้ น้องเป็นหยังจ้า โอ้ ก็บ่สบาย อากาศครับ ตอนนี้อากาศมันเปลี่ยนเนาะครับเนาะ แล้วก็บางเทื่อก็น้องเฮ็ดงานหลาย พักผ่อนก็ คืออากาศมันเดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็หนาวนะ เดี๋ยวก็ฝนนำนะพี่น้อง มันก็เลย ช่วงนี้ก็เปลี่ยนแปลงจักหน่อย อากาศก็ แต่ว่าก็ดีขึ้นแล้วครับ เตรียมขึ้นเวทีได้แล้วเนาะครับเนาะ เตรียมขึ้นเวทีได้แล้ว ก็จั่งใดก็ขอบคุณผู้ที่เป็นห่วงเข้ามา ถามไถ่เข้ามาว่าน้องเป็นไง ตุ้ยก็เดี๋ยวเข้าไปซ้อมกับหนูเคสเนาะครับเนาะ จั่งใดเดี๋ยวส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจั่งใดสิเร่งอนุมัติให้พี่น้องได้เข้าเบิ่งกันสู่ผู้สู่คน แล้วก็ขอบคุณพี่น้อง ส่วนมากคนมักพากันซื้อตั๋วช่วง แม่นครับ อีหลี มื้อนี้ตั้งแต่มื้อเช้าแล้วครับ มื้อวานช่วงดึก ช่วงแลงๆ ก็ยาวมาตั้งแต่พุ้นเลยครับ ก็คือมื้อวานนี่ 5,000 กว่าหนึ่งเด้ครับ 5,000 กว่า ก็คือตั้งแต่แลงมื้อวานนี่ฮอดมื้อนี้คือหมื่นกว่าแล้วครับ หมื่นกว่าแล้ว ก็อยากจะให้พี่น้องกินข้าวเด้อครับ ขอบคุณหลายครับ คุณปริชาติครับ เดี๋ยวกินอยู่ครับ กินอยู่ครับ เดี๋ยวอนุมัติต่อเนาะครับเนาะ จั่งใดผู้ใดที่สิเบิ่งไลฟ์สดก็ไปเบิ่งบอสต่อกันเลยก็ได้ครับผม เพราะว่าบอสเพิ่นก็ไลฟ์อยู่เนาะครับเนาะ จั่งใดก็เดี๋ยวไลฟ์นี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน ผู้ใดแชร์ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อครับ แชร์ให้บ่าวนอนนาเนี่ยครับผม เพราะว่าบ่าวนอนนาตอนนี้ก็เริ่มตั้งค่าสร้างโฆษณาในสตรีมเนาะครับเนาะ ก็ฝากพี่น้องแชร์เข้าไปหลายๆ เด้อครับผม ขอบบุญขอบคุณครับ สำหรับไลฟ์นี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งใหม่เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ